เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรามาเปิดกันในห้องครัวนะครับผม ก็อ้าวเปิดปุ๊บก็ หัวร้อนกันแล้ว ใจเย็น ไม่ทันโว้ยไปเลย เอาละครับก็นี่ครับได้เห็นว่าห้องครัวผมได้แปลกไปนะครับผม เพราะว่าผมได้ขยายห้องครัวแล้ว ตอนนี้ห้องครัวผมขยายเพิ่มนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับแหว่งๆนิดนึง ผมได้ขยายพื้นที่หน้าร้านไปอีกนิดนึงนะครับ ไว้เป็นในอนาคตนะครับผมจะได้เพิ่มพื้นที่ ไปอีกนะครับผม ใช้ตังค์เยอะครับผม แล้วก็เช่นเดิมครับไปไล่ลูกค้าเอ้า จะไปไล่ลูกค้าลงจากห้อง เฮ้ยวันนี้เป็นไรเนี่ยอะแต่ละคน อะไรกันนี้ไปไปไล่ลูกค้าก่อน คุณลูกค้าครับขอเปิดห้องหน่อยจ้า เละเทะกันทุกวัน ปกติเราไปพัก ที่อื่นเราทำมันเละเทะขนาดนี้กันไหม พื้นเพลินเลอะเทอะเต็มไปหมดอยู่ก็อยู่คนเดียว เอออยู่กันหลายคนจะว่าไปอย่างนี้พักคนเดียวนะเนี่ย โอเคเรียบร้อย ไปปิด เตรียมรอเป่ายิงฉุบคนต่อไป เดี๋ยวก็มาแล้วคนเป่ายิงฉุบอะ นี้ทำเบียร์ก่อนทำเบียร์ก่อนอุ้ย ทำอะไรดีนะ ทำนี่แล้วกัน ไวน์น้ำผึ้ง นี่ใส่เข้าไปเยอะๆเยอะๆมีเอ้าอืม อ๋อไม่มีถัง ไม่มีถังเปล่า มีถังเปล่าไหมจ๊ะ ไม่มี โอ้ทำไมอยู่ดีๆคนก็กินเยอะ เมนูหายไปเยอะเพราะฉะนั้นต้องทำทำก่อนนะเดี๋ยวไปเป่ายิงฉุบด้วยรอแป๊บหนึ่ง เฮ้ยชาคนกินเยอะนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป เราทำชาองุ่นดีกว่า นี่ชาองุ่นสองแบบเลย ใส่มิ้นท์ด้วยนี่ นี่ชาองุ่น เอ้านั่นใส่แค่องุ่นอันเดียวตายแล้ว มาเป่ายิงฉุบก่อนหาตัง มาเป่ายิงฉุบกัน เป่ายิงฉุบนะ อ่ะฉุบไปดี โอ้โหแคบ อย่างแคบเลย แล้วดูนี้โอ้โหแคบมาก ไปครับ เชิญขึ้นห้องได้เลยครับทำได้ดีถูกต้องเราทำได้ดีมาก ถ้าเกิดร้านเราใหญ่กว่านี้พนักงานมันจะพอป่ะวะเราต้องจ้างพนักงานเพิ่มอีกคนหนึ่ง เฮ้ยเอ๊จะไปเช็คเบียร์ลืม ไหนมีทางไหนนี่ไงมันต้องเปลี่ยน สงสัยเราต้องคราฟถังเพิ่มนะครับผม แต่มันเท่านี้มันก็พอหรือเปล่า นี่ ทำเบียร์ก่อนทำเบียร์ก่อน ใส่น้ำผึ้งกันหน่อยนะน้ำผึ้งไม่ค่อยได้ใช้ ยิ่งแบบว่าพวกเมนูอาหารนะฮะ เจอพริกเข้าไปนะครับน้ำผึ้งแทบไม่แตะ ตอนนี้ปลากับหมูย่างหายไปเยอะ อ่ะใส่น้ำผึ้งกันหน่อยแล้วกัน ปลากับหมูนะฮะ อ่ะกะหล่ำและน้ำผึ้ง ไปลุยต่อ ไอ้ส้ม อุ้ยวันนี้คนกินกินเยอะเนี่ยวันนี้ ถือว่าลูกค้าเข้าเยอะ เมื่อวานสิเมื่อวานอ่ะลูกค้าเข้าน้อย อ่ะจุดไฟให้จุดเทียนให้ เทียนหายนะจ๊ะแล้วก็เหมือนเดิมอีกแล้วครับผมต้องไปหาทรัพยากรนะครับ เพื่อที่เอาไว้อัปเกรดร้านต่อไป ทรัพยากรหลักของร้านตอนนี้เราคือที่ต้องหาคือ ทองครับ <laughs> ทองน้อยมาก คือมันบล็อกละหนึ่งทองครับ แล้วคือตอนนี้อิสระในการทำ ขยายร้านเราอะ มันค่อนข้างอิสระมาก มันจะแบบว่า เรียกว่าไงอะ คือล็อกเมื่อคืนผมลองกดเล่นหมายถึงเมื่อคืนที่ไล่ลูกค้าออกจากร้านหมดแล้วนะ คือลองกดเล่นว่า เออ เอาห้องนอนเชื่อมกับห้องครัวก็ได้ มันอิสระเกินไปไหม เอาห้องนอนเชื่อมกับห้องครัวโอ้โหอยู่เป็นคอนโดเลย ก็เลยแบบมันต้องลบพื้นออกให้มันแบบว่าไม่เชื่อมกัน มันจะดูไม่สวย คือว่าถ้าเกิดว่าเราจะตูมเดียวเพื่อที่จะอัปเกรดบ้านหรือร้านเราเนี่ยครับคือเราต้อง มีเงินเยอะๆใช่เราต้องมีเงินเยอะๆเลย เอาลืมลืมขุดหิน แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับผมนะตอนนี้นะครับผมก็คือว่า อืมปริมาณ ตัวถังเบียร์แล้วก็ไอ้ถังบ่มถือว่าพอนะตอนนี้ณตอนนี้นะครับเพราะว่า โต๊ะอะครับเรายังไม่เยอะมากเราแค่เพิ่มโต๊ะเดี่ยวมาอีกสองโต๊ะเท่านั้นเอง คนก็เลยแบบว่ามันก็เพิ่มอีก แค่สองอะ แต่เกิดอนาคต จะเพิ่มโต๊ะใหญ่ก็ไม่แน่หรือว่า เราแค่ขยายร้านให้ร้านเราดูดีเฉยๆไม่เน้นโต๊ะเยอะ นั่นอีกเรื่องนึงนะฮะ หรือว่าจะเน้นแบบโอ้ยโต๊ะตูมเต็มร้านก็ได้ แล้วพนักงานทำงานไงวะเนี่ยมันมีอยู่คนเดียวมันเช็ดโต๊ะยังไงวะ ไอตัวไม้กวาดมันซื้อได้ครับ มันซื้อแบบไปวางตามตำแหน่งน่าจะแบบเป็นโซนให้มันใกล้ๆให้มันทำงานแบบว่าไปกวาดตรงที่พื้นที่มันอยู่ใกล้ๆแต่ตัวพนักงานนี่สิเออเรามาหาน้าคนนี้ก่อนดิ มันเข้าได้ยังเอ้าทำไมยังเข้าไม่ได้ พื้นก็เปียกแฉะ มันต้องมีอีเวนต์อะไรที่เราต้องไปทำบ่าวะเนี่ย คือเล่นผ่านมาเดือนนึงแล้วเนี่ย มันทำให้มันวนๆอยู่ที่เดิมๆ เอ๊ะสงสัยจะต้องไปหาดู เดินเล่นซะแล้วมั้งเนี่ยว่า มันมีอีเวนต์ให้อะไรให้อะไรเราทำหรือเปล่า มันซ่อนอีเวนต์ไว้หรือเปล่า ตอนนี้ผมก็ต้องขุด พวกแร่ไปด้วยแล้วนะฮะ เพราะว่ามันดูแล้วรู้สึกว่าเริ่มใช้ทรัพยากรพวกแร่เพิ่มขึ้นแล้วตอนนี้ เอ๊ะมันไม่เหมือนเกมอื่นๆเหรอ ที่มันอัปเกรดพวกนี้ได้เนี่ย เปลี่ยนเป็นเงิน เปลี่ยนเป็นทองอะไรอย่างนี้ ไม่เดี๋ยวแบบชั่วไม่กี่ทีก็หลุดออกมาทั้งกองแล้วอะไรเงี้ย คือมันขุดนานมากแต่ละครั้ง น่าจะอัปเกรดได้เนาะ ทองแดงเปลี่ยนเป็นเงินอย่างนี้เปลี่ยนจากเงินเป็นทอง เข้าไปในถ้ำแล้วแบบ ขุดหาแร่พิเศษมาอัพเพิ่ม อืม จินตนาการ ไม่ต้องถามก็รู้ว่าเกมอะไร มันคุ้นๆไปหมดอ่ะ การอัปเกรดตรงนี้ ไป กลับไปสวนของเรากันดีกว่าแปะ แปะเอ้ย เราจะบ่มชีสได้แล้วนะ อีกนิดเดียว อีกไม่เท่าไหร่ อีกไม่กี่คนเท่านั้น เราก็จะบ่มชีสกันได้แล้วนะ นี่ มันจะมีอีเวนต์อะไรให้เราไปไหมนะ เดี๋ยวเราลองวิ่ง ทหารก็ไม่น่าให้เราผ่านนะตอนเนี้ย อ้าว กดไปโดน เก็บเก็บเก็บมาก่อน เก็บก่อน กดคุยคนเดียวมันคุยอะไรกันเยอะแยะวะนะ เดี๋ยวเราลองเดินออกนอก โซนดูสิ ตรงที่เป็นทางเดินทั้งหลายแถวๆบ้านเรา เผื่อมันจะทะลุไปที่อื่นได้บ้าง ไหน ลองลองโซนเดินไปดูสิ มันจะไม่เปิดจริงเหรอ จะเอ๋ไม่ผ่าน อ่ะ ขุดก่อน ขุดก่อน มันน่าจะเป็นวันที่น่าเบื่อสำหรับคนดูมากเลยนะ เดินมาขุด เดินมาขุด หรือว่าแบบ เราจะมีวันอัปเกรดร้านไหม ดองทองไว้สักแบบยี่สิบทองเนี้ย กดตุ้ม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  ยี่สิบทองก็ไม่น่าพอ <laughs> เพราะว่ามัน กดโซนหนึ่งโซนนะครับ มันหนึ่งทอง โอ้แล้วตอนนี้อัพได้เยอะมากเลยนะ กดหนึ่งโซนได้หนึ่งทอง แล้วตอนนี้มันแบบ เกินยี่สิบนะ จริงๆ แล้วก็ไหนจะซื้อของเข้าร้านอีกของบางอย่างมันคราฟไม่ได้นะครับ มันทำเองไม่ได้ มันก็ต้องไปซื้อ แล้วของช่วงแบบ ไม่ต้องอะไรก็พอของของแค่ของตกแต่งอะ เอาแล้วทำชีสมาอีกแล้ว ซื้อชีสเชอร์รี่ และฉันวางบ่มชีสได้ที่ตู้ไปรษณีย์นะครับ เอาแล้วนี่ครับพื้นทายบวกสิบห้านะครับผมทำได้อีกสิบห้าช่อง โอ้โห สุดยอดจริงๆ แค่นี้ก็ อ้วกแล้วครับผมทำไม่ทันนะครับผม อ่ะแล้วเมื่อคืนใช่เมื่อคืนเมื่อคืน ได้รู้ limit ของแปะเราแล้วนะครับแปะเราอยู่ได้ถึงตีสามนะครับ แต่ยังไม่ได้ลองนะว่าถ้าเกิดเกินตีสามไปอาแปะจะเป็นอะไรจะจะจะเป็นลมหรือเป็นอะไรสักอย่างอันนี้ยังไม่รู้นะฮะ เจอเนี่ยโซนนี้ก็ยังไม่เดินมาเก็บ โอ้ มันต้องอัปเกรดได้นะเนี่ยโอ้ชีวิต เพราะของพวกนี้มันใช้แทบตลอดเลยนะ อ้าวยังไม่โตยังไม่โตยังไม่เก็บตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็ยังไม่โตเออ เนี่ยอันนี้โตแล้ว สั่งก่อนนะเดี๋ยวเราต้องสั่งตรงนี้มาเพิ่มให้ให้ได้แบบดองๆไว้ในร้านก่อน แล้วมันไม่มีฤดูใช่ไหมเพราะว่าเนี่ยมันเปลี่ยนมาขนาดนี้แล้วเนี่ย โอ้โห หรือว่าเราเว้นก่อนดียังไม่ต้องปลูกค่อยมาปลูกทีหลัง เคลียร์ section ไปก่อนเอองั้นเคลียร์ไปก่อนแล้วกันนะให้มันโล่งไปก่อนเลยเดี๋ยวเราค่อยมาปลูกกันใหม่ เอาละงั้นเรากลับเข้ามาที่ร้านก่อน เฮ้ ส้มน้ำหมด วันนี้ไม่ได้เล่นด้วยเลยเล่นด้วยหน่อย เก็บของเออไม่ใช่จะเก็บของพวกนี้ จะเก็บเมนูอาหาร เอานี่ผลผลิตเก็บเข้าไปก่อน เฮ้ผลผลิตจะว่าไปก็ ไม่เยอะเหมือนกันนะตอนนี้เอาอีกแล้วเพิ่งจะกลับเข้าร้านมา เพิ่งจะเดินเข้าร้านมาไหนคนไหน ใจเย็น แค่นี้แหละ เดินมาคุยแค่นี้พอเดินมาจับไหล่พอ นี่ฮะไปสั่งมาเพิ่ม เพราะฉะนั้นก็อ้าวยังผมไม่เสร็จ งั้นยัดเข้าไปให้หมดเลยเอาเข้าไปให้หมด เอตอนนี้ อ่ะจะเก็บไว้ก่อนใช่ลืม งั้นตอนนี้ก็ทำอาหารไปก่อนเอาเมนูยัดดูก่อนว่า ขาดอะไรบ้างนะฮะตอนนี้ อุ้ย หมดเร็วช่วงนี้หมดเร็วแล้ว ไม่ได้การแล้วต้องทำต่อเนื่องแล้ว โอ้โหหายไปเยอะ อะไรหายไปเยอะมั้งเนี่ยสตูนะครับผม เน้นๆนะครับแยมด้วยโอ้โหเนื้อ เมนูของกินหายไปกระฉูดกระฉาด โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เป็นไปได้ หรือว่าเตาอบสองจะไม่พอจริงๆเหรอ อ่ะพรุ่งนี้นะครับ มีอีเวนต์นะครับผม แล้วเราก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าพรุ่งนี้อีเวนต์เราจะเป็นอะไร เฮ้เทียนดับ ต้องไปสั่งเทียนมาเพิ่มนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ เดี๋ยววิ่งเอาไปดูก่อนว่าเราจะ craft อะไรดี จริงๆไม่ต้องเอาไปดูหรอกครับผม mark ของไว้แล้วว่าจะจะ craft อะไร นี่ฮะ mark ไว้นี่ชุดเกราะนะครับ ต้องใช้แท่งเหล็กกับตะปูนะครับ เอามายืนคุมในร้านเฉยๆเติมเชื้อเพลิงก่อน โอเค แล้วก็กลับมา craft กันต่อ แต่จริงๆผมว่าไอ้โรงหลอมเนี่ยมันต้องใช้เพิ่มแล้วแหละ มันน้อยไป เพราะว่าพวกนี้เห็นไหมครับว่ามันจะใช้ค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่เชื้อเพลิงเนี่ยใช้ไฟแบบ เปลืองมากๆ เติมน้ำไปก่อน เอาอีกแล้ว อยู่ไหน อ่ะไม่ทันอีกแล้ว ไป นี่ใกล้ประตูเดินออกไปเลย ไป ทำไมบางโต๊ะมันบวกน้อยจังวะ ครับเพิ่มครับเพิ่ม ครับทุกอย่างครับตอนนี้ ทำทุกเมนู อันนี้อันไหน อันไหนเยอะ ปลาแล้วกันปลาเหลือเยอะมากเลยนะตอนนี้ แต่เราต้องปลูก จริงๆครับผม ไม่ไม่ปลูกไม่ได้จะเว้นก็ไม่ได้เนาะ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คก่อน ว่าฟักทองฟักทองอะไรอย่างงี้ใช้พื้นที่เท่าไหร่ โอเค น้ำเตรียมพร้อมไว้แล้ว กล้วยนี่ก็คือเช่นเดิมครับผม แน่นๆเต็มๆ อ่าหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็นี่ก็หนึ่งช่อง โอเค เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวมาให้หมด ก็ อืม เดี๋ยวตรงเนี้ยครับโซนนี้เดี๋ยวผมต้องขอ reset หน่อยนะ ขอแบบว่าให้มันโตให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวก็มาปลูกกันใหม่ ทองแดงมีเยอะมากเลย เยอะ โอ้เต็มเก้าเก้าเลยเหรอ คือแบบว่าผมขอ reset ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะปลูกให้แบบเป็นชุดๆไปเหมือนเดิม ตอนนี้เริ่มปลูกมั่วซั่วกันหมดแล้ว เพราะอะไรอ่ะ อากาศมันหนาวมันหนาวใช่ไหม ฮะ เติมเข้าไปนะครับผมไม่ต้องเติมเยอะครับมันอยู่ได้นาน ไอเตาผิงนี่เปิดได้เรื่อยๆนะฮะ อ่ะ ไฟหมด มันกดแบบว่ากดค้างไม่ได้ ต้องมานั่งคลิกนิ้วอีกนะครับผมวันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับผมเป็นเศษไม้ ก็ได้แค่เอามาเผา ใช้ประโยชน์อย่างนี้แหละครับ เอปลาปลาแล้วกันปลา ทำไปนะครับผม ศัตรูก็หายไปเยอะเหมือนกันนะผม เพราะฉะนั้นก็เอาศัตรูใส่เข้ามา เจ้าไอเบียร์ขอเช็คก่อน มีหมดบ้างไหม โอเค ยังพอทนไหว โอ้ย สุดยอดมาก ก็เช่นเดิมครับผมไว้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามา ลุ้นกันดูว่าพรุ่งนี้จะมีเหตุการณ์อะไรพิเศษ กับลูกค้าคนพิเศษของเรานะครับผม มันมันลบอะไรนักหนาวะ ดูตั้งนานก็ไม่เห็นสักทีว่ามันลบอะไร ก็ เช่นเดิมนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามชมกันอยู่นะครับแล้วก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมีเกมใหม่อะไรก็ เราจะมาเล่นด้วยกัน สำหรับวันนี้นะครับ ก่อนจะปิดเกมนะครับเอ้ยก่อนจะปิดคลิปนะครับผมก็ อย่าเพิ่งกดไปไหนนะครับกดไปที่ ติดตามมากดไลค์ก่อนนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้ครับ ไปแล้วนะครับ เจอกันนะบายบาย อย่าฝากปลาย่างไว้ไอ้ส้ม